โอ้ยอย่าไปโขกมันดิเดี๋ยวมันพังหมดหรอก <laughs> อ่ะโอเค นะครับอ่ะ ดูนะครับสมมุติว่าสายพานตัวนี้ดึงมันมา เป็นระยะ20เซนแล้วกันเอาพี่มั่วไปนะฮะ ตรงนี้มันก็จะดึงมันเท่าไหร่ด้วย จะต้องได้20ด้วยมันจะต้องเท่ากัน มันต้องไปด้วยกันอะ ทุกๆจุดในสายพานเนี่ยจะต้องเท่ากันหมดจะเรียกสายพานหรือจะเรียกโซ่ก็ได้แล้วแต่นะฮะ หลักการเดียวกัน แล้วมันเกิดในช่วงเวลาเป็นไงกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นอะไรเท่ากัน V เท่า ก็จำไว้เลยครับว่าถ้าทดรอบด้วยสายพานเนี่ยตัวที่เท่ากันคือตัว V อ้างเลยว่า V 1เท่ากับ V 2แล้ว V มันไปสัมพันธ์ยังไงอะ V เท่ากับโอเมก้าอะไรจำได้ไหม V เท่ากับโอเมก้า R โอเมก้าอันนี้ก็โอเมก้า1 R 1โอเมก้า2 R 2จำได้ใช่ไหม V เท่ากับโอเมก้า R ใช้กับเรื่องวงกลมใช้กับเรื่องการหมุน V เท่ากับโอเมก้า R โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุม แล้วถ้าพูดถึงความถี่โอเมก้ามีค่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้รู้ไปแล้วนี่2พาย f ถ้าพูดถึงค่า2พายส่วน t โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ หลักการแก้แค่นี้เองนะครับ v 1เท่ากับ v 2ถ้าเป็นเฟืองล่ะเฟืองขบกันนะ รู้จักเฟืองใช่ไหม นะครับนึกถึงที่บดปลาหมึกก็ได้นะ เคยเห็นนะที่บดปลาหมึก <laughs> เนี่ย อ่ะเราดูนะ ถ้าอันใหญ่หมุนถ้า ดูอันใหญ่กับเล็กนะครับอันไหนหมุนเร็วกันครับ อันเล็กจะหมุนเร็วกว่า อันใหญ่ยังไม่ครบรอบเลยอันเล็กไปหลายรอบแล้วใช่ไหม ลักษณะเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าใช้เฟืองเนี่ย อันนึงหมุนตามเข็มอีกอันนึงจะต้องหมุนยังไง ทวนมันจะหมุนอันนึงหมุนตามอีกอันจะหมุนทวน สมมุติอันนี้หมุนตามอันนี้ก็จะหมุนทวน อันเล็กจะหมุนเร็ว นะครับอันเล็กจะหมุนเร็วกว่าอันใหญ่ แต่สิ่งที่เท่ากันคืออะไรรู้ไหม V ใช่ นะครับ V จะเท่ากันนะครับถ้าอันนี้ขยับมาสมมุติว่าเป็น S เท่ากับ20เซนอันนี้ก็ต้องขยับมา20เซนด้วย S จะเท่ากัน นะครับเมื่อ S เท่ากัน อะไรเท่ากันด้วย V เท่าเหมือนกันเลยสูตรเหมือนกันเลยเป๊ะนะครับ แต่ถ้าอยู่บนแกนเดียวกันนะ ถ้าอยู่บนแกนเดียวกันอย่างนี้เนี่ย ตัวนี้เฟืองตัวนี้นะฮะ กับล้อตรงนี้อยู่บนแกนเดียวกันใช่ไหมครับ เวลาหมุนไปเนี่ยมันจะหมุนไปครบรอบพร้อมกัน มันจะหมุนครบรอบพร้อมกันมองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ถ้าอยู่บนแกนเดียวกันมันจะครบรอบพร้อมกัน สมมติอันนี้เป็นเฟืองอีกตัวนะครับอยู่ตรงนี้กับตรงนี้อยู่บนแกนเดียวกันไหมครับแกนหมุนเดียวกันเวลาครบรอบครบรอบพร้อมกันไหมครับไอ้สองจุดนี้ ครบรอบพร้อมกัน ถ้าแกนหมุนเดียวกันอะไรเท่ากันบ้างครับถ้าแกนหมุนเดียวกันครบรอบพร้อมกันก็คือโอเมก้าเท่า คาบเท่าความถี่เท่าโอเค เสียดายเนาะไม่ได้สอบแพท3กัน เอาไว้เทอมหน้าเนาะสอบเล่นๆนะครับเอาไปข่มเพื่อน <laughs> ข่ม เฮ้ยกูได้ตั้งเท่าไหร่ <laughs> กูได้ตั้ง200แน่สองครั้งรวมกัน <laughs>
สอบแค่ดูจะไม่รู้จะสอบแล้ว
มันเสียกี่บาทอะครั้งสอบแพท3กี่บาท
ไม่ใช่120
โอ้ยไม่แพงเลย เนี่ยเสียโอกาสเลยเห็นไหม <laughs> มีอะไรสอบไปเถอะสอบด่าไปเลย เป็นจังหวะของเรา เวลามีรุ่นน้องมาถามเวลาเราโตขึ้นเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเคยเห็นเขาสอบแบบนี้มาแล้ว <laughs> ถ้าเราได้น้อยเราก็ไม่ต้องบอกเขา <laughs> อ่ะข้อหนึ่งนะ หนาวเหรอเมื่อเช้านี้ยังร้อนเลยพี่รู้สึกใช่ไหมเมื่อเช้านี้ร้อนเนาะ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวค่อยเบาแล้วค่อยเบา หนูหนาวใช่ไหม ดูท่าทางแล้ว ไปเดี๋ยวไปปรับฮะ เอาสักเท่าไหร่เดีย19ไหม25แล้วกันเนาะโอเค ฮัลโหลโอเค ได้เท่าไหร่ครับ ได้3พี่ไม่รู้ เขาบอกว่าไอ้นี่เท่าไหร่นะโอเมก้าตัวนี้เท่าไหร่ โอเมก้า C เท่ากับ4ให้หาโอเมก้า A ใช่ไหม ไอ้นี่มันเฟืองตัวใหญ่กว่าถูกไหม ใหญ่มันต้องช้า ใหญ่มันต้องช้ามันต้องน้อยกว่า4อ่ะ มันต้องน้อยกว่า4ก็คือ3มันเป็น6ไม่ได้แน่นอนนะครับ เป็นข้ออะไร ข้อ2อ๋อโอเคนะครับถูกต้องเลยนะครับ อ่ะ พี่ค่อยๆทำนะ <laughs> อันนี้เท่ากับอันนี้ถูกไหมมันเฟืองขบกัน อันนี้เท่ากับอันนี้และอันนี้ความเร็วก็เท่ากับอันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคิดเราก็คิดข้ามไปเลย VA เท่ากับ VC V เท่ากับโอเมก้า อันนี้เท่าไหร่นะ เราต้องการหา20อันนี้4 15ตัดกันโชะเชะได้เลขอะไรนะ3อันนี้มันตามเข็มตรงนี้ต้องเป็นทวนและอันนี้ก็เป็นตาม เป็นไงบ้างได้เปล่า คำตอบคือ อ๋อข้อ3ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยน่าเสียดายเนี่ยแหมสอบแพท3นะเนาะ <laughs> ใช้ได้เลยนะ นี่เป็นข้อสอบปี58นะ สายพานนะครับที่วิ่งผ่าน A นะครับ มีอัตราเร็วเชิงเส้น2อันนี้ VA เท่ากับ2โดยสายพานมีอัตราส่วนรัศมีของมันคือ RA เท่ากับ4 RB คือ1อัตราส่วนเป็นแบบนี้ อันนี้ จงหาว่าสายพาน C ตรงนี้มีอัตราเร็วเท่าไหร่ VC VC เท่ากับอะไรนะ โอเมก้า C R C โอเมก้า C รู้ยังยังเปิดวงเล็บรอไว้ก่อนนะครับหนูจะทำยังไงก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเป็นสไตล์พี่พี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ5ต้องไปหาอะไรมาก่อน โอเมก้า C โอเมก้า C เนี่ยมันหาตรงๆไม่ได้แต่เรารู้ว่ามันอยู่บนแกนเดียวกันนี้ โอเมก้า C กับโอเมก้า B จะเท่ากันเพราะมันอยู่บนแกนเดียวกัน อันนี้ก็ต้องไปคิดเชื่อมกับอันนี้ ใช่ไหม VA เท่ากับ V อะไร VB VA รู้แล้วไม่ต้องไปโอเมก้าอีกแล้วนะเพราะว่าเรารู้แล้วโอเค อันนี้ก็จะเป็นโอเมก้า B RB RB คือเท่าไหร่1โอเคเพราะฉะนั้นมันก็ได้2ใช่ไหมได้2ใส่2เข้าไปก็จะได้10โอเคจบข่าวตอบข้อ1ตอบข้ออะไร3ตอบข้อ3เบนูรีจำได้ไหม ยังได้อยู่นะฮะเพิ่งเรียนไปใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เมื่อเทอมที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องของไหลกันใช่ไหม